นะครับมัน ก่อนหน้านี้ไปอ่านคอมเมนต์ดูนะ ก็ มีคอมเมนต์ถามว่า sandbox นั่นไง เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆ นี่มันอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะ เมื่อกี้เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ ย้อนคลิปดูเอานะฮะ นี่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะแค่นี้แหละ ทำอะไรต่ออ่ะแนะนำวิธีเล่นเล่นแล้วกัน เล่นยังไงให้ได้นะฮะแบบ อ่ะ เริ่มแรก Camera Head ใช่ไหมก็ไม่อัปเกรดจะไม่อัปเกรดอัปเกรดไม่ได้อ่ะแนะนำนะ ห้ามอัปเกรด Camera คือ นั่นแหละคือมันอัปเกรดแพงเว้ยสำหรับมือใหม่เว้ยแพงมาก ไม่คุ้มด้วยเพราะปืนมันก็ไม่ได้เก่งอะไรในโทรศัพท์อะไม่เก่งเลย แต่ถ้าอัพขั้นสองอะ ในโทรศัพท์อะไม่ค่อยเว้ยแต่ในคอมอะโอเคครับเพราะในเพราะปืนขั้นสองเนี่ยมันจะมีปืนเลเซอร์เพิ่มเข้ามา ซึ่งปืนเลเซอร์เนี่ยต้องเอาเมาส์ไปอยู่ใกล้ๆแล้วก็กดยิงเลย นั่นแหละซึ่งในโทรศัพท์อะ กว่าจะกดให้มันโดนอะมันยากมากเวลาเราเราหันจออะ มันก็จะฉีดตามที่เราหันจอเลยนั่นแหละทำให้น้ำมันมันหมดเร็ว อ่ะ เผื่อ อันนี้ อันนี้อัพขั้นสองนะเห็นไหมตรงกระโดดเนี่ยปุ่มกระโดดเห็นไหมเนี่ย สมมติหันจอหันจอเนี่ยเดินเดินก็อันนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยหันจอมา เนี่ย จะหมดแล้วจะหมดแล้ว นี่ เพราะฉะนั้นอย่าหาอัพนะครับ Cameraman เนี่ย โคตรเปลืองตังค์เลย ขอเตือนไว้ก่อนนะถ้าเงินไม่เหลือจริงนี่ห้ามอัพนะฮะ ไม่ไม่งั้นมันจะทำให้เสียเลยปัก ไม่งั้นมันจะทำให้การเล่นของเรา เฮ้ย เกม เอ้ย อะไร นะฮะแนะนำให้เก็บเงินเออเดี๋ยวกูตายกูเกิดใหม่เลยเออโอเคแนะนำนะให้เก็บเงินเนี่ย เก็บเงินไปซื้อ ไปซื้อ Speakerman นะฮะ Speakerman สองร้อยห้าสิบ แล้วก็มี skill ลำโพงผลัก กระเด็นออกไปผลักเฉพาะตัว Toilet ธรรมดากับเอ่อพวกตัวเล็กอะ ตัวลัดขึ้นไปนี่จะผลักไม่ได้แล้วผลักไม่ปิดผลักไม่ไปนะแล้วก็อัปเกรดไปเลยนะแนะนำเลยนะอัปเกรดไป ส่วนต่อไปเนี่ยจะอยู่ที่คนและ ถ้าคนแบบ นี่มีสองอัน ถ้าคนความอดทนเยอะก็ฟาร์มให้ได้คิริโตะ คิริโตะตีแรง อัพด้วยนะฮะ แต่ถ้าขี้เกียจฟาร์มได้ห้าร้อยถ้าขี้เกียจแล้วก็ ที วี เฮด ไป มันก็ใช้ได้เหมือนกันสองตัวนี้นะ ตอนต้นเนี่ย อ่ะ พอได้อย่างนี้เก็บเงินนะฮะ ถ้าเลือกคิริโตะเนี่ย อ่ะ อย่างผม ผมเลือกคิริโตะเนาะ แล้วก็อัปเกรดไปแล้ว ผมจะเก็บเงิน เก็บเงินไม่ซื้ออะไรทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็ซื้อ Big ที วี Head ก่อน แล้วก็อัปเกรด หลังจากนั้นผมก็จะไปซื้อ Engineer ใช้โดยใช้ Big ที วี Head เนี่ย ฟาร์มนะ ฟาร์มนะ เออ แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะ ก็จะอัปเกรด Engineer Cam นะฮะ ชิบหายแล้ว โอ้ย แล้วมัน มันปิดเพลงไม่ได้ โอเค หลังจากนั้นผมก็จะใช้ เอ่อ Engineer เอ้ย ไม่ใช่ดิ ผมก็จะอัพเก็บเงินก่อน อัปเกรด Engineer Camera นะฮะ ให้มันเป็นปืนแบบที่เคยรีวิวไว้อะนั่นแหละ เป็นอัพขั้นหนึ่งนะฮะ อัพขั้นแรกปุ๊บอะมันจะเป็นปืนที่ยิงเร็วขึ้นใช่ไหม นั่นแหละผมจะใช้ตัวนั้นต้นเกมนะฮะ ถึง wave สี่ wave ห้านี่แหละ พอ rocket มาปุ๊บก็ผมก็จะเปลี่ยนเป็น Big ที วี Head ทันทีนะ เพราะว่า Engineer เนี่ย ไม่งั้นเราต้องย้ายไปย้ายมา ไม่งั้นมันจะแพ้นะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวต้นเกมด้วย มันก็ไม่ไหวนะ อ่ะ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะเล่นมาเรื่อยๆ เออ ขี้เกียจก็เปลี่ยนไปเล่นแบบอื่น เบื่อแล้วก็ไปเปลี่ยนไปเล่นแบบอื่นนะฮะ แนะนำให้เล่นกับเพื่อนนะ แล้วก็ เอ่อ ยังไงอะ ไปเล่นกับคนอื่นก็ได้ เนี่ย เนี่ย พวกนั้นอะพาไปแบกนะ พวก เนี่ย ศูนย์วงศูนย์วินอย่างเงี้ยนะ เอา เอาแบบผู้เล่นใหม่นะ แบบใหม่ๆเลยอะนะฮะ ไม่งั้น เอ่อ มันจะไม่ค่อยสนุกนะ เพราะไอ้พวกผู้เล่นแบบเก่งๆอะ มันจะไม่ต้องการแบบ ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเราเลยเว้ย เพราะแบบเนี้ย มันแปลกตรงที่ว่าภาคหนึ่งอะ ภาคหนึ่งนะ อันนี้เฉพาะภาคหนึ่งของแมปนี้นะ มันจะแบบ เอ่อ ต่อยอะ ต่อยหนึ่งครั้งได้ เป็นเพราะ เป็นเพราะกูเติมคูณสองป่าวะ ไม่รู้อะ ต่อยหนึ่งหมัดมันจะได้เงินเว้ย แล้วฆ่าก็จะได้เงิน ผ่านเว็บก็จะได้เงิน อันนี้ต้องฆ่าเท่านั้นถึงจะได้เงินนะ แล้วพอคนอื่นมาช่วยฆ่าเนี่ย คนอื่นฆ่าได้ เราฆ่าไม่ได้ เราไม่ได้เงิน คนอื่นได้เงิน แม้ว่าเราจะตีแรงแบบ ตีจะตายแล้วเลือดแบบ เลือดอะ อันนี้คือหลอดเลือดใช่ไหม เลือดเหลือแค่นี้ เพื่อนมาลัด ตุ๊บ เพื่อนได้ นะฮะ เราไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้น อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนเชี่ยจำได้ บอกไว้ก่อนนะ ไอที่สอนไปเมื่อกี้ ไอที่บอกว่าวิธีเล่นอะ จริงๆอะเล่นให้ได้สามร้อยก็พอนะฮะ แล้วก็ใส่โค้ด เพราะว่า มันคลิปก่อนหน้านี้ สอน เอ้ย บอกโค้ดไปแล้ว อ่ะ ใส่โค้ด แล้วก็เก็บเงินอีกสามร้อยนะฮะ เอาไปใช้ เอ้ย เอาไปซื้อลัดทีวีเลยก็ได้ อันนั้นไปทางลัด อ่ะ อันนั้นคือลัดแบบลัดไกลเลยด้วย นะฮะ แล้วก็ฟาร์มอีกสองร้อย แล้วก็ไปฟาร์มเอาไททันเลย แต่อันนี้ผมเอ่อ ครบหมดแล้ว ตอนนี้ครบทุกอย่างแล้ว รออัปเดตอย่างเดียวนะฮะ เออ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ